ทำไมปลาเขาตายเราไม่รู้ เนี่ย เขาตาย เนี่ยเยอะเลยเนี่ย ปลาเห็นไหมน่ะ ธรรมชาติเราไม่รู้ว่าทำไมเขาตาย นั่นลอยอยู่เต็มเลย เห็นไหม ทำไมเขาตายเราไม่รู้ จะด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้น่ะ เขาตายเยอะเลยปลาน่ะ เห็นไหมเอ่ยน่ะ ตายเกลื่อนเลยปลา ปลาปลาปลาเขาตายเห็นไหม นั่น นั่น น่ะ นู่นอีกเยอะน่ะ ทำไมเขาตายเราไม่รู้ นั่น เกลื่อนทะเลเลย เห็นไหม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ